สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะคะ มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆค่ะ สนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 099-214-2582 นะคะพี่ๆค่ะ ID Line นะคะ ID Line จะเป็นต้นนุ่นนะคะ แล้วตามด้วย 2530 นะคะ ทางร้านของเรานะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไงร้านของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะพี่ๆคะวันนี้นะร้านของเรามีพระนะคะ มาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ พี่ๆจ๋าดูกันไปเรื่อยๆเนาะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะน้องพร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพี่ๆคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการอาจจะดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาดูกันได้มาชมกันได้เลยนะคะพี่ๆคะดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆคะเดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยค่ะ รายการแรกนะคะจะเป็นชินราชนะคะ ชินราชอินโดจีนค่ะ ชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์จ้ะพี่ๆคะ ปี 2485 นะนี่ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะดูนะดูนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะ เป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะคะพี่ๆค่ะพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างเนาะ นี่นะคะ ใต้ฐานจะต่อโค้ดนะคะพี่ๆขา2โค้ดแบบนี้เลยนะนี่ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญสแตมนะคะเหรียญสแตมยันข้างค่ะ ด้านหลังจะเป็นพระราหู8ตนนะคะพี่ๆขา นี่เหรียญสแตมนะคะยันข้างพี่ๆจ๋า สวยๆเก่าๆอัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่ด้านหลังนะ จะเป็นพระราหูทั้งหมด8ตนปี30ค่ะพี่ๆค่ะ นี่อัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเก่าๆเลยนะนี่ สวยเดิมเลยนะพี่ๆจ๋า รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะคะเหรียญโบสถ์ลั่นนะคะพี่ๆค่ะหรือเหรียญสองพี่น้องนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆจ๋านี่ดูนะ ดูนะคะดูนะพี่ๆจ๋าดูนะสวยเลยนะคะ นี่นะ หูห่วงปิ้นปิ้นตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญนี้จะเป็นปี12นะ ปี12จะเป็นบล็อกไม้กอล์ฟนะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนาะนี่ ดูขอบด้านข้าง นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออีนะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เก่าๆเลยพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะจะมีเส้นขนแมวเนาะนี่ ด้านหน้าเหรียญ ปี2473นะพี่ๆจ๋า2473นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะนี่ วัดคลองเขื่อนนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อน นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงเนาะ นี่นะ ดูยันด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะ ปี2482นะพี่ๆค่ะรายการนี้ปี2482เนาะน้องขอที่500บาทจ้ะพี่ๆค่ะ500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อใหญ่นะคะหลวงพ่อใหญ่วัดชิโนรสนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ อัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นอัดกรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ วัดชิโนรส จะเห็นนะคะพี่ๆค่ะนี่เก่าๆเลยนะนี่ รายการนี้นะคะน้องขอที่500บาทจ้ะพี่ๆจ๋า500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อช้างนะคะหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตจ้า นี่ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตปี2483นะพี่ๆจ๋าด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะคะดูในหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย สวยๆเลยค่ะพี่ๆขาเหรียญเก่าๆกันเลยนะ นี่ดูขอบด้านข้างนะคะ สวยเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500 บาทนะคะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ วัดใต้จ้ะพี่ๆจ๋า หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ ปี2472นะคะพี่ๆขา นี่ จะเป็นหลังยันเบี่ยงนะคะพี่ๆขาหลังยันเบี่ยงหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย นะคะ ดูขอบด้านข้างเนี่ยพี่ๆขาสวยเลยคมๆเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ตัวหนังสือคมชัดเลยเนาะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เจียมนะคะ วัดอินทาสุการามนะคะ วัดอินทาสุการามจะเป็นอาทิตย์นูนนะพี่ๆจ๋าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ พิมพ์หนึ่งนะ นี่ตัวหนังสือคมชัดเลยจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆขา นี่ดูขอบด้านข้างนะคะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาหน้าสวยๆเลยนะ รายการนี้นะคะ น้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆจ๋า500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะคะ วัดโบสถ์ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่ๆขานี่ อักขระสวยเลยนะคะพี่ๆขา นี่ ยันสวยๆนะคะ ตัวหนังสือสวยๆคมชัดเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมจ้ะพี่ๆจ๋าปี2496นะพี่ๆขานี่สวยเดิมเลยนะ เนื้อสวยๆเลยดูซ้ายดูขวานะคะ สวยนะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆค่ะนี่ หลวงปู่สุขสวยๆเลยนะนี่นะคะ ปี2466นะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ จะมี เม็ดไข่ปลาล้อมรอบนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆจ๋าจะมีเส้นขนแมวนะ นี่นะคะ อยู่ด้านตามเหรียญนะพี่ๆขานี่เห็นเด่นชัดเลยเนาะ รายการนี้นะคะ น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ วัดบางพระค่ะพี่ๆขา จะเป็นรุ่นโภคทรัพย์นะ ปี33นะ อัดกรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆจ๋าสวยๆเลยเนี่ยดูนะ ค่ะทะลุ กรอบเข้าไปเนี่ยสวยเลยนะพี่ๆขา นะคะ เป็นรุ่นโภคทรัพย์นะนี่ สวยเดิมเลยพี่ๆค่ะอัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปเดี๋ยวนะคะ สักครู่นะ จะเป็นเหรียญปลอดภัยนะคะพี่ๆขาเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่าง วัดท่าพุทราค่ะนี่ จะเป็นบล็อก ปอแตกนะพี่ๆจ๋านี่ สวยๆเลย นี่นะคะ นี่นะ ปี10นะพี่ๆขาน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะเหรียญนี้นะ หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะดูขอบด้านข้างเนี่ย นี่เนื้อสวยเลยนะคะเหรียญนี้สวยเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้น้องขอที่500 บาทจ้ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็น ปิดตาพังพการนะคะวัดท่าแพค่ะพี่ๆขา นี่ ปิดตาพังพการวัดท่าแพเก่าๆเลยพี่ๆขา ปี32นะด้านหลังจะเป็นราหู8ตนนะพี่ๆขา นี่สวยๆเก่าๆเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระยานะคะเต่าเรือนโบราณ หลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆขาวัดไร่แตงทองนะคะ นี่พระยาเต่านะคะ จะเป็นรุ่นสุขใจนะคะพี่ๆขารุ่นสุขใจเนาะ นี่ค่ะอักขระสวยๆกันเลยนะคะเก่าๆหรือเป็นเนื้อ กระไหลทองนะพี่ๆจ๋านี่นะคะ ปี37นะคะพี่ๆขาปี37เนาะนี่ สวยๆเลยรุ่นสุขใจนะคะ นี่ดูซ้ายดูขวานะโอ้โหสวยมากเลยเงาๆกันเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระ25ศตวรรษนะคะ วัดสุทัศน์จ้ะพี่ๆจ๋า นะคะ จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่ๆจ๋านี่ปี2500นะ สวยเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยเก่าๆเลยนะคะนี่นะคะอักขระสวยเลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อออดนะคะหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะเป็น เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะปี2496นะพี่ๆจ๋านี่ดูด้านหลังเนี่ย สวยเลยนะคะ ดูนะคะพี่ๆจ๋าดูนะดูขอบด้านข้างนะคะสวยค่ะพี่ๆค่ะสวยเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญตากสินมหาราชนะคะพี่ๆค่ะ นี่ปี18นะอัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆค่ะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่ด้านในมองทะลุเข้าไปจะมีเส้นขนแมวนะพี่ๆจ๋า นี่เหรียญสวยๆเลยนะนี่อัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วขึ้นคอได้เลยนะ นี่นะคะปี18นะคะพี่ๆค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ นี่นะ นี่ รายการนี้น้องขอที่500 บาทจากพี่ๆจ๋า500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จ้ะพี่ๆค่ะ เหรียญเจริญพรบนดูนี่ค่ะพี่ๆนะคะจะตอกโค้ดเลข9นะคะไว้นะคะที่ด้านล่างนะคะนี่ นะคะปี17ค่ะพี่ๆค่ะปี17นะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะดูด้านหลังที่ระลึกนะคะเก็บไว้ว่าที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ๆค่ะดูขอบด้านข้างเนี่ย สวยคมชัดมากนะคะเหรียญเนี้ย นี่นะคะ เลข9ชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะสวยเลยนะรายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือนะคะวัดสามกอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ๆค่ะนี่จะมีเส้นขนแมวนะอยู่ทางด้านมุมปากนะคะเห็นเด่นชัดเลยเนาะ นี่นะคะปี2492ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆเลยนะเนี่ย ขึ้นไฟเลยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้สวยมากเลยนะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะวัดตโนดหลวงค่ะพี่ๆค่ะนี่นะคะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นี่นะคะ หน้าเก่าๆสวยๆนะคะตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยจ้าพี่ๆค่ะปี2492เนาะนี่นะคะ ดูขอบด้านข้างสวยเดิมเลยจ้าพี่ๆค่ะ นี่นะ นี่ดูหน้าเหรียญนะสวยมากเลยพี่ๆค่ะ รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามจ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ เหรียญสวยๆกันเลยพี่ๆค่ะ ปี21นะคะพี่ๆค่ะดูยันด้านหลังเนี่ย นี่นะคะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย นี่นะคะสวยเดิมเลยนะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยนะ รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะวัดวรจันทร์นะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์ ด้านหลังจะเป็นปี2410นะคะพี่ๆค่ะถึงปี2478นะ นี่นะคะดูยันด้านหลังสวยๆเลยนะคะ นี่ดูขอบด้านข้าง นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจะมีจานด้านหน้านะคะนี่ จานด้านหน้านะคะซ้ายขวา ด้านหลังก็มีจานนะคะจานด้านหน้าและด้านหลังเลยพี่ขาดูนี่หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ปี2473นะพี่ๆขาเป็นเนื้อทองแดงนะสวยเลยนะคะเหรียญเนี้ย นี่นะคะปี2473นะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญร้อยปีนะคะเหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตค่ะพี่ๆขา นี่ เหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่นสวยๆเลยพี่ๆขา นี่นะคะ ปี2414ถึง2514นะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะสวยๆเลยดูขอบด้านข้างเนี่ย นี่สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังค่ะพี่ๆขาหลังยันสี่นะ นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังดูด้านหน้านะสวยเลยนะคะพี่ๆขาแบบ เหรียญเนี่ยน้องบอกได้เลยว่าสวยมาก หลังยันสี่นะปี2467นะพี่ๆขา นี่ นี่นะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้วนะคะปี2481นะคะพี่ๆค่ะ เนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะสวยเลยนะ จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่ๆค่ะพิมพ์สี่เหลี่ยมเนาะนี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วดูยันด้านหลังเนี่ยสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะหลังพระพุทธชินราชนะจ๊ะ วัดสำนักขุนเนน นี่นะคะหลวงพ่อเขียนนะคะ ปี2497นะพี่ๆจ๋าจันหลังจะเป็นพระพุทธชินราชสวยๆเลยนะ ซุ้มใหญ่ๆสวยๆเลยหูห่วงปิ้นๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะ สวยเดิมเลยนะคะเก่าๆเลยจ้าพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะวัดบางบัวจ้ะพี่ๆจ๋า เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ นี่เหรียญสวยๆเลยพี่ๆค่ะหน้าสวยๆหูกลางๆเลยนะ ดูยันด้านหลังปี2481นะคะพี่ๆค่ะ2481เนาะ ดูนะคะดูนะพี่ๆค่ะ ขอบด้านข้างนะคะจะเป็นขอบกระบอกนะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยจ้ะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆค่ะ นี่ หลวงพ่อเอีย หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เอียนะคะ เหรียญนี้ปี02ค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะดูด้านหลัง ยันสวยๆกันเลยนะดูขอบด้านข้างนะคะสวยมากนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงเนาะสวยเดิมเลยพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทจ้ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะ เหรียญพระแก้วมรกตสวยเลยพี่ๆค่ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะนี่ นี่นะคะปี2475นะคะพี่ๆค่ะปี2475เนาะ ตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะพี่คะดูนะคะดูขอบด้านข้างนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูนะสวยเดิมเลย นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทจ้ะพี่ๆจ๋า500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมนะคะ วัดฉากหมากนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อหอมวัดฉากหมาก สวยเลยพี่ๆขาดูนะจะเป็นเสมาหลังสิ่งนะพี่ๆขาปี17นะนี่ ด้านหลังจะเป็นสิ่งนะคะพี่ๆขา ดูขอบด้านข้างนะนี่ สวยเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยนะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหนูนะคะหลวงพ่อหนูอชิโตวัตตโนดนะคะ หลวงพ่อหนูวัดตโนด นี่พี่ๆจ๋าดูนะ สวยๆเลยดูนะคะดูด้านหลังเนี่ย จะมีเส้นขนแมวนะคะอยู่ที่ด้านหลังของเหรียญนะ ขอบด้านข้างนะคะสวยมาก นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่ๆจ๋า หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี03นะ เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่ๆค่ะนี่ ด้านหลังจะมีเส้นขนแมวเห็นปะ นี่นะคะเห็นเด่นชัดเลยนะคะสวยเดิมเลย เนื้อทองแดงรมดำดูขอบด้านข้าง นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500บาทนะคะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรเป็นเนื้อกระไหลทองปี2460นะคะพี่ๆขาดูนะ สวยๆเลยนะคะเดิมๆเก่าๆเลยจ้ะพี่ๆขา นี่นะคะ นี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะ เห็นเด่นชัดเลยนะคะพศก็เห็นชัดเนาะ นี่นะคะ สวยเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆค่ะ500 บาทนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะพี่ๆค่ะดูให้ใช่นะคะ ถ้าถูกใจองค์ไหนก็สามารถนะคะโทรมาปิดกับน้องได้เลยที่เบอร์099นะคะ2142582นะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะแต่ถ้าเป็น ID Line นะคะจะเป็น ต้นนุ่นนะคะ แล้วก็ตามด้วย2530นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสะกดตามนี้เลยเนาะ TOONNUN แล้วตามด้วย2530นะ อย่าลืมนะคะทางร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านของเราด้วยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวยังไง วันนี้น้องลากันไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ